เครื่องมาร์กหน้า FOREO เนี่ยมันจะแตกต่างกับ mask sheet ตรงไหนบ้างนะคะ มันคุ้มค่าที่จะลงทุนหรือเปล่าคะ ดังนั้นคอนเทนต์ในวันนี้ก็วัดกันไปเลยนะคะ จะตัด mask sheet เนี่ยใช้แค่ครึ่งหน้าซีกนี้ และส่วนหน้าอีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้ Mask ของ FOREO UFO สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Nattha Beauty แล้วนะคะ วันนี้มีแมวงอกใหม่2ตัวค่ะ
ผมชื่อสายฟ้า ส่วนผมชื่อพายุค่ะ
และวันนี้นัฐาก็มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาก อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกเช่นเคยค่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเคล็ดลับการมีผิวหน้าที่ดีของดาราดังๆ หลายๆคนเนี่ยก็คือการมาร์กหน้าค่ะ บางคนเนี่ยถึงขั้นมาร์กหน้าทุกวันเลยนะคะ มันทำให้นัฐาเนี่ยมี inspiration ว่าอยากจะมาร์กหน้าให้ได้ทุกวันนะคะ เพื่อที่จะได้มีผิวหน้าที่ดีแบบเขาค่ะ แต่ว่าการมาร์กหน้าด้วย sheet mask เนี่ยใช้เวลาถึง 15 นาทีเลยค่ะ พอเรามาร์กหน้าเสร็จแล้วเนี่ยยังมี essence เหลืออยู่บนหน้าเราอยู่ทำให้เราจะต้อง take time เข้าไปอีกนะคะ เพื่อที่จะรอให้ essence เนี่ยซึมเข้าผิวเราหมดก่อนเราถึงจะเข้านอนได้นะคะ แล้วบางวันเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ายังไม่พออยากจะลงเซรั่มหรือลงครีมต่อทำให้เราจะต้อง take time ในการบำรุงหน้าค่ำคืนนั้นยาวเข้าไปอีกค่ะ เป็นที่มาของการมี FOREO UFO mini ตัวนี้ค่ะ หลายๆคนคงเคยเห็นคลิปรีวิวเจ้าตัวนี้ของณัฐาไปแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะ และวันนี้ณัฐาอยากจะบอกว่าณัฐามี FOREO UFO แล้วค่ะ ดูด้านหน้าแล้ว UFO เนี่ยจะมีความอลังการมากกว่านะคะ ถ้าดูด้านข้างแล้วก็คือมีขนาดเท่ากันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็คือเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ แล้วก็มีแสงอยู่ 3 สีด้วยกันนะคะ คือสีแดง สีฟ้า แล้วก็สีเขียวค่ะ และฟังก์ชันการใช้งานจะต่างกันเล็กน้อยนะคะ ทั้ง 2 ตัวสามารถปล่อยความร้อนได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า UFO mini เนี่ยไม่สามารถปล่อยความเย็นได้ค่ะ สรุปว่า UFO เนี่ยทำความเย็นได้ในขณะที่มินิทำไม่ได้นะคะสำหรับคนที่อยากรู้ว่าความเย็นเนี่ยมันประมาณไหนก็ความรู้สึกก็เหมือนกับเราเนี่ยเอาช้อนกลางเนี่ยไปแช่ตู้เย็นนะคะ เป็นแค่ช่องเย็นธรรมดาไม่ใช่ช่องฟรีซนะคะ แล้วเอาช้อนเนี่ยมาประคบตามผิวหน้าเรานะ หลายๆคนคงเคยทำความเย็นมันก็จะรู้สึกประมาณนั้นค่ะ เป็นความเย็นที่สามารถปลอบประโลมผิว แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนได้นะคะ ราคารุ่นมินิขายอยู่ในเซฟอร่าราคา 6,500 บาท ส่วน UFO เนี่ยขายอยู่ 10,000 บาทค่ะ หลายๆคนคงคิดว่าราคามันค่อนข้างสูง มันควรค่าที่จะลงทุนหรือเปล่าใช่ไหมคะ มันเป็นสิ่งที่ณัฐาคิดเหมือนกันค่ะ ดังนั้นคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือคิดมาเผื่อทุกคนแล้วค่ะณัฐาก็อยากจะรู้ว่า เครื่องมาร์กหน้า FOREO เนี่ยมันจะแตกต่างกับมาร์กชีตตรงไหนบ้างนะคะ มันคุ้มค่าที่จะลงทุนหรือเปล่าค่ะ ดังนั้นคอนเทนต์ในวันนี้ก็วัดกันไปเลยนะคะ โดยการที่จะตัดมาร์กชีตเนี่ยใช้แค่ครึ่งหน้าซีกนี้เท่านั้นนะคะ และส่วนหน้าอีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้มาร์กของ FOREO UFO เนี่ยทำการมาร์กหน้าข้างนี้ค่ะ และมาร์คของ FOREO เนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมด 12 สูตรนะคะณฐาก็เลยคิดว่างั้นก็มาร์คแข่งกันไปเลยทั้งหมด 12 วันค่ะ ในส่วนของมาร์คชีตที่จะเอามาแข่งขันกับมาร์คของ FOREO นะคะณฐาก็คิดมาแล้วเหมือนกันค่ะว่าฝั่งนี้เราจะเลือกตามมาร์คที่เป็นไปได้กับชีวิตจริงของเรามากที่สุดค่ะ ดังนั้นมาร์คเนี่ยจะมีราคาตั้งแต่ประมาณ 39 บาทจนถึงเกือบ 200 บาทเลยนะคะ เพราะว่าชีวิตจริงของคนเราเนี่ยบางครั้งเราก็ซื้อมาร์คราคาถูกๆมาใช้นะ บางครั้งเราก็ใช้มาร์คที่ราคาสูงหน่อยนะคะ ถ้าวันไหนที่เราอยากจะบำรุงเยอะหน่อยแล้วก็เลือกมาร์คแพงหน่อยนะคะ ดังนั้นหน้าฝั่งที่ใช้มาร์คฝั่งนี้ก็จะอิงตามชีวิตจริงประมาณนี้ค่ะและณฐาก็คิดเยอะมากไปกว่านั้นนะคะ ก็คือว่าการแข่งขันจะเท่าเทียมกันได้ก็ต่อเมื่อส่วนผสมที่มีอยู่ในมาร์คของ FOREO เนี่ยมีอะไรณฐาก็จะพยายามหาส่วนผสมที่มีอยู่ในมาร์คตามท้องตลาดเนี่ยที่มีส่วนผสมใกล้เคียงกันมากที่สุดเท่าที่จะหาได้ค่ะ บางตัวเนี่ยก็มีส่วนผสมแทบจะเหมือนกันเลยนะคะ บางตัวเนี่ยก็เลือกให้คล้ายคลึงกันมากที่สุด แต่ว่าบางตัวในมาร์คของ FOREO เนี่ยนะคะ ก็มีส่วนผสมที่ค่อนข้างจะ unique มากๆเลย ไม่สามารถหาส่วนผสมที่อยู่ในท้องตลาดได้นะคะ ก็จะ matching กับอะไรที่ใกล้เคียงกันไปค่ะ รายละเอียดจะมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย มาค่ะ วันนี้เราจะมาดวลกันระหว่างเครื่องมาร์กหน้าของ FOREO กับ sheet mask ทั่วๆไปค่ะ เริ่มต้นจากมาร์คของ FOREO ที่ช่วยเรื่องสิวก็จะมีอยู่ 2 สูตรคือสูตร green tea และ matte maniac นะคะ ตัวแรก green tea ขอ match กับมาร์กตัวนี้นะคะ เพราะมีส่วนผสมของ Tea Tree Oil นะคะ คิดว่าใกล้เคียงกับ green tea มากที่สุดแล้วเท่าที่ณัฐฐาจะหาส่วนผสมใกล้เคียงกันได้ค่ะ คู่แรกก็จะเป็นคู่นี้ค่ะ ต่อมาเป็นมาร์คของดร.จาซิก้าแพรนะคะ เป็นตัวเด็ดในการรักษาสิว คิดว่าเป็นคู่ท้าชิงที่เหมาะสมกับ matte maniac ที่ช่วยในการรักษาสิวที่สุดแล้วค่ะ คู่ท้าชิงตัวต่อมาเป็นการนิเย่สูตรไฮยาลูรอนช็อตเป็นตัวผสมสดนะคะ ตัวนี้คิดว่าประสิทธิภาพของมาร์กเนี่ยค่อนข้างดีที่จะเอาไปสู้กับมาร์กของ FOREO ได้เลยค่ะ และก็คิดว่าตัวที่เหมาะสมกับไฮยาลูรอนช็อตตัวนี้มากที่สุดก็คือสูตร H2O ของ FOREO ค่ะ ต่อมาเป็นสูตร glow addict นะคะ ที่ใช้ทีไรก็จะมีแต่คนทักว่าหน้าเนี่ยมีออร่านะคะ จะสู้กับใครไปไม่ได้นอกจากการนิเย่ตัวผสมสดในสูตรวิตามินซีช็อตตัวนี้ค่ะ สูตร acai berry นะคะ คู่ท้าชิงที่เหมาะสมเนี่ยคิดว่าเป็นเซนไอซ์สูตรที่มี acai berry เหมือนกันเลยนะคะ เหมาะกันมากมากเลย สูตร bulgarian rose นะคะ ทางเราไม่สามารถหามาร์คชีทที่มีส่วนผสมของ bulgarian rose ได้เลยจริงๆค่ะ เอาที่ใกล้เคียงนะคะ คิดว่าเหมาะสมที่จะต่อสู้กับลูลูลุนสูตรกลิ่นพีชตัวนี้ค่ะ สูตร manuka honey คิดว่าเหมาะสมกับเซนกะสูตรนี้มากที่สุดแล้วค่ะ เป็นสูตรที่มีส่วนผสมของ honey เช่นเดียวกันค่ะ สูตร coconut oil ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างจะ unique มากๆเลย ทางเราไม่สามารถหามาร์คชีตตัวไหนที่มีส่วนผสมที่คล้ายคลึงกันได้เลย ดังนั้นเราขอเลือกเป็นมาร์คที่มีเอฟเฟกต์คล้ายๆกันนะคะ เป็นเอฟเฟกต์ที่พอมาร์กหน้าเสร็จแล้วหน้ารู้สึกว่า glow ฉ่ำวาวขึ้นมาก็คิดว่าเหมาะกับตัวนี้ค่ะ สูตร make my day เป็นสูตรที่เพิ่มมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นให้กับหน้าเรานะคะ ดังนั้นคิดว่าเหมาะที่สุดแล้วกับสูตร Hydra Jelly ตัวนี้ค่ะ สูตร Call it a night เป็นสูตรบำรุงหน้ายามค่ำคืนอย่างเข้มข้น ดังนั้นคิดว่าจะเหมาะสมกับมาร์กตัวไหนไปไม่ได้นอกจากเป็นสูตร Premium Night Care ตัวนี้เลยค่ะ ต้องเล่นของแพงนะคะ ถึงจะสู้กับ Call it a night ตัวนี้ได้ค่ะ สูตร youth junkie นะคะ ตัวนี้จะเน้นความกระชับและช่วยเรื่องริ้วรอยเป็นพิเศษ ดังนั้นก็คิดว่าคู่ match ที่เหมาะที่สุดก็จะเป็นมาร์คที่ช่วยในเรื่องของการ lifting ตัวนี้ค่ะ สูตร shimmer freak ตัวนี้นะคะ ความจริงแล้วเป็นมาร์คสำหรับมาร์คบริเวณรอบดวงตาจะช่วยให้บริเวณรอบดวงตาเนี่ยมีความกระจ่างใส แต่ความจริงแล้วเราเนี่ยแอบเอามาใช้ทั่วหน้าเป็นประจำนะคะ คิดว่าคู่ match เนี่ยก็จะเหมาะกับตัวโอเลตัวที่เป็น whitening ตัวนี้ค่ะ ช่วยเรื่องความกระจ่างใสเหมือนกันค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เราก็ match คู่ท้าชิงทั้งหมด 12 คู่ 12 วันได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มมาร์กหน้ากันเลย วันแรกค่ะ ช่วงนี้รู้สึกว่าสิวจะขึ้นนะคะ ก็เลยเลือก green tea ขึ้นมามาร์กก่อนเลยค่ะ เริ่มจากการตัด sheet mask เลยนะคะ เพื่อที่เราจะมาร์คครึ่งหน้านะคะ ในส่วนของ UFO ก็แค่แกะแผ่นมาร์กแล้ววางลงไปแล้วก็ทำการล็อกนะคะ แบบนี้เริ่มใช้งานโดยการเข้าแอปพลิเคชันของ FOREO นะคะ กด Start แล้วหลังจากนั้นก็ให้สแกนบาร์โค้ดสูตร green tea เข้าไปนะคะ ทีนี้เราก็เริ่มมาร์กหน้าได้แล้วค่ะ ในวันที่ 2 เพื่อให้สิวหายขาดนะคะ ก็เลยต่อด้วย matte maniac เลยนะคะ มาสู้กับดร.จ๋าซิก้าแพรค่ะ วันที่ 3 ค่ะ บังเอิญเราเจอส่วนผสมที่ตรงกันก็คือ acai berry นะคะ ดังนั้นเราก็เลยเอามามาร์คคู่กันเลยค่ะ ระหว่างที่เรามาร์กหน้าเนี่ยเราก็สามารถหยิบ iPad ขึ้นมาเล่นอินเทอร์เน็ตรอได้เลยนะคะ วันที่ 4 ค่ะ อยากจะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวก็เลยมาร์กสูตร H2O คู่กับไฮยาลูรอนช็อตดูค่ะ ด้วยเป็นคู่ชกที่ค่อนข้างสูสีเลยนะคะ เพราะเป็นมาร์คผสมสดค่ะ เราต้องทำการบีบให้ essence เนี่ยเข้าไปในมาร์คแบบนี้ก่อน แล้วก็ทำการมาร์คสดๆเลยนะคะ เราก็ตัดมาร์คครึ่งหน้าเพื่อที่จะทำการมาร์คแข่งกับมาร์คของ FOREO ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ระหว่างนี้เราก็ดูซีรีส์เกาหลีหรืออะไรรอไปก็ได้นะคะ ในวันที่ 5 นี้เราเลือกมาร์คสูตร glow addict สู้กับวิตามินซีช็อตที่เป็นมาร์คผสมสดเช่นกันค่ะ เพราะสูตร glow addict ตัวเนี้ยใช้ทีไรก็มีแต่คนทักนะคะ ว่าช่วงนี้ทำไมหน้าดูมีออร่าจังนะคะ ก็เลยต้องใช้มาร์คที่ค่อนข้างจะเด็ดๆนะคะ เพื่อมาแข่งกันเลยค่ะ การมาร์กหน้าวันนี้จะไม่เหงานะคะ เพราะเราหยิบแมวมาเล่นด้วยค่ะ ในวันที่ 6 นี้นะคะ เลือกสูตร bulgarian rose มาเป็นสูตรที่ unique มากเลยนะคะ ไม่สามารถหามาร์กในท้องตลาดที่มีส่วนผสมของ bulgarian rose ได้เลยค่ะ ในวันที่ 7 เลือกมาร์คสูตร coconut oil ค่ะ ซึ่งก็ไม่สามารถหามาร์คสูตรไหนที่มี coconut oil มาสู้ได้ค่ะ ตัวณัฐาเนี่ยชอบมาร์คสูตร coconut oil มากเลยนะคะ เพราะหลังจากมาร์คเสร็จเนี่ยให้ feeling ความรู้สึกที่ชุ่มชื้นแล้วหน้าดู glow ด้วยนะคะ ก็เลยเลือกมาร์คชีสสูตรที่มีเอฟเฟกต์หน้า glow เนี่ยเพื่อที่จะมาสู้กับ coconut oil ตัวนี้เลยค่ะ วันที่ 8 เป็นสูตร make my day นะคะ เราก็เลือกมาร์คสูตร Hydra Jelly ขึ้นมานะคะ เพราะว่าให้เอฟเฟกต์คล้ายๆกันนะคะ ในส่วนของการให้ความชุ่มชื้นค่ะ วันนี้มาร์คไปก็เล่นแมวไปนะคะ กล่อมแมวนอนไปด้วยค่ะ วันที่ 9 เลือกมาร์คสูตร manuka honey นะคะ ก็เลยเลือก sheet mask ที่มีส่วนผสมของ honey ค่ะ ลองถามเจ้าเหมียวดูซิ ระหว่าง sheet mask กับเครื่องมาร์กหน้า UFO เลือกอะไร
ผมว่าอันนี้น่าจะอร่อยกว่านะเลือกอันนี้ดีกว่า
วันที่ 10 แล้วเลือกสูตร call it a night นะคะ สูตรเนี้ยเข้มข้นมาก ดังนั้นก็เลยเลือกเป็นแบบพรีเมียมมาร์ค night care มาสู้เลยค่ะ ดูพรีเมียมไหมคะ เป็นแผ่นมาร์คสีทองเลยนะคะ เป็นหน้ากากทองคำเลย ไอ้ครึ่งมาร์คแผ่นสีทองเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเหมือนไอออนแมนเลยนะคะ วันที่ 11 สูตร youth junkie นะคะ อยากจะบอกว่าสูตรเนี้ยมันหมดเซฟอร่าบ่อยมากๆนะคะ โซเอาตลอดเลยหาซื้อยากมากค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าหน้ามันจะดูง่วงๆนิดนึงค่ะ เพราะว่ามาร์กก่อนนอนอะเนาะก็ง่วงแล้วค่ะ วันที่ 12 วันสุดท้ายแล้วเราจะใช้มาร์กสูตร shimmer freak ค่ะ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะคะ ความจริงสูตรนี้เป็นมาร์กสูตรเดียวที่สำหรับมาร์กรอบดวงตาค่ะ แต่เราเอามามาร์กทั่วหน้าประจำเพราะว่าพอเอามามาร์กทั่วหน้าแล้วหน้าเนี่ยมัน bright กระจ่างใสดีค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไป 12 วันแล้วนะคะณฐาก็มีเรื่องจะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่าในระหว่างที่ทำการทดลองมาร์คครึ่งหน้าเนี่ย ระหว่างนั้นณฐาไปฉีดฟิลเลอร์ใต้ตามาค่ะ ก็คือว่าถ้าใครเคยฉีดฟิลเลอร์หรือว่าโบท็อกซ์เนี่ยจะรู้ดีว่าจะต้องงดวิตามินที่ทานอยู่ก่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าไปโดนเข็มปุ๊บบริเวณหน้าของเราเนี่ยมันจะเขียวจะช้ำขึ้นมาทันที แล้วทีนี้ณฐาก็ดันลืมงดวิตามินไปค่ะ ก็คือว่าไปฉีดเนี่ยจัดเต็มมาเลย จัดเต็มก็คือรอยเขียวใต้ตาจากการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมาเต็มเลยค่ะ เพราะเราลืมงดวิตามิน มาดูผลที่ณฐาเก็บภาพไว้กันดีกว่าค่ะ นี่คือข้างที่ใช้ sheet mask นะคะ ก็จะมีรอยเขียวช้ำมากกว่าข้างที่ใช้ UFO ค่ะ ลองมาดูกันใกล้ๆนะคะ ข้างที่ใช้ sheet mask จะเห็นว่ามีรอยช้ำรอยเขียวใต้ตามากกว่าข้างที่ใช้ UFO นะคะ แทบไม่มีรอยช้ำรอยเขียวใต้ตาให้เห็นเลยค่ะ ส่วนอีกจุดหนึ่งในกล้องมองไม่เห็นก็จะเป็นรูขุมขนบริเวณข้างจมูกข้างที่ใช้ sheet mask เนี่ยรูขุมขนจะมีขนาดใหญ่กว่า แต่ข้างที่ใช้ UFO เนี่ยรูขุมขนเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลยค่ะ ทีนี้ลองแพนกล้องออกมาห่างๆดูนะคะ จะเห็นว่าข้างที่ใช้ sheet mask สีผิวจะยังไม่สม่ำเสมอเท่ากับข้างที่ใช้ UFO นะคะ ผลก็คือว่าพอหลังจากที่เรามาร์กหน้าเสร็จ 12 วันเนี่ยข้างที่ใช้ FOREO UFO ตัวนี้นะคะ รอยเขียวช้ำใต้ตาเนี่ยแทบไม่มีเลยค่ะ ในขณะที่ข้างที่ใช้มาร์คชีททั่วไปเนี่ยนะคะ ยังคงรอยเขียวช้ำให้เห็นอยู่นะคะณฐาคิดว่ามันคือประสิทธิภาพของคลื่น T-Sonic ตัวเนี้ยที่ผลักสารบำรุงไปยังผิวของเรานะคะ และนอกจากนี้เองเนี่ยเขายังมีการปล่อยอุณหภูมิความร้อนความเย็นเนี่ยทำให้สารบำรุงเนี่ยเข้าไปยังผิวได้มากขึ้นค่ะ ไม่ใช่เฉพาะเครื่อง UFO ตัวนี้นะคะ ที่ช่วยเรื่องรอยหมองคล้ำใต้ตาได้ เพราะก่อนหน้านั้นณฐาก็ใช้แค่ตัวมินิตัวนี้ค่ะ ก็รู้สึกเหมือนกันว่าช่วงที่ขยันใช้ทุกวันตอนนั้นเนี่ย ตัวมินิตัวนี้ก็ช่วยให้รอยคล้ำใต้ตาเนี่ยดีขึ้นเหมือนกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวปล่อยความเย็นก็ตามค่ะ คิดว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันเกิดขึ้นจากคลื่น T-Sonic ที่ผลักสารบำรุงเข้าไปยังผิวของเราค่ะ คิดว่าคนที่มีปัญหารอยคล้ำใต้ตาที่ไม่ได้เกิดจากกรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมอะไรอย่างเงี้ยแค่นอนพักผ่อนไม่เพียงพอทั่วไปเนี่ยคิดว่ามีประโยชน์แน่ๆเลยค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เห็นหลังจาก 12 วันก็คือว่า รูขุมขนบริเวณข้างจมูกค่ะณฐาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีปัญหารูขุมขนสักเท่าไหร่นะคะ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 10-20% ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่ใช้ UFO เนี่ยรู้สึกได้เลยว่ารูขุมขนที่มีปัญหาแค่ 10-20% นั้นน่ะมันแทบจะไม่มีเลยค่ะ คือรูขุมขนเนี่ยเนียนละเอียดไปเลยค่ะ ในฝั่งที่ใช้ mask sheet เนี่ยรูขุมขนก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าข้างที่ใช้ UFO เนี่ยก็คือจะเนียนกริบมากกว่าค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นได้ก็คือความสม่ำเสมอของสีผิวค่ะ คือช่วงเนี้ยทุกคนน่ะจะต้องใส่แมสปิดหน้าครึ่งหน้ากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วหน้าท่อนบนของเราเนี่ยจะต้องโดนแสงแดดกันหน้าท่อนบนของเราเนี่ยก็จะดำคล้ำมากกว่าหน้าท่อนล่าง ข้างที่ใช้ UFO เนี่ยนะคะ สีผิวท่อนบนกับท่อนล่างเนี่ยก็คือสม่ำเสมอเรียบเนียนกันไปเลยค่ะ ในส่วนกับข้างที่ใช้ mask sheet เนี่ยก็คือสีผิวท่อนบนที่มีความหมองคล้ำมากกว่าเนี่ยก็จะดูดีขึ้นมานะคะ แต่ก็ไม่ถึงขั้น smooth ไปทั้งหน้าเหมือนกับข้างที่ใช้ UFO ค่ะ ความแตกต่าง 3 ข้อที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการใช้บนหน้าของเรานะคะ และณฐาก็จะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดนะว่าเครื่องมาร์กหน้า UFO ตัวนี้แตกต่างกับ mask sheet เนี่ยณฐาสรุปมาให้ทุกคนแล้วนะคะ มีข้อแตกต่างกันทั้งหมด 7 ข้อค่ะ
สรุป 7 ข้อแตกต่างของ FOREO UFO และ SHEET Mask ค่ะ
ข้อ 1 ระยะเวลาในการมาร์กหน้า UFO แค่ 90 วิ ส่วน sheet mask เนี่ย 15 นาที ข้อ 2 เวลาใช้ essence จากมาร์กไม่เลอะเทอะ ข้อ 3 ไม่ต้องกังวลว่าเวลาเรามาร์กหน้าเรามาร์กจะดูดความชุ่มชื้นออกจากหน้าของเราแทน เคยได้ยินไหมคะว่าถ้าเรามาร์กหน้าเกิน 15 นาทีแล้วเนี่ยแผ่นมาร์กหน้าจะดูดความชุ่มชื้นที่อยู่ในหน้ากลับไปยังแผ่นมาร์กแทนค่ะ ข้อ 4 หลังจากใช้เวลามาร์กหน้าไป 15 นาทีเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องมานั่งรอให้ essence ซึมเข้าผิวเราอีกนะคะ ถ้าเป็น UFO เนี่ยก็คือจบเลย ข้อ 5 ความหมองคล้ำใต้ตาตามที่เล่าให้ฟังไปแล้วเนี่ยฝั่งที่ใช้ UFO เนี่ยแทบจะไม่มีรอยหมองคล้ำใต้ตาเลยนะคะ ในขณะที่การใช้ mask sheet เนี่ยรอยหมองคล้ำจะดีขึ้นบ้างค่ะ ข้อ 6 ขนาดของรูขุมขนค่ะ ฝั่งที่ใช้ UFO เนี่ยรูขุมขนจะเล็กลงมากจนแทบไม่มีเลยนะคะ ในขณะที่ใช้ mask sheet เนี่ยรูขุมขนจะเล็กลงบ้างค่ะ ข้อ 7 ค่ะ ความสม่ำเสมอของสีผิวข้างที่ใช้ UFO เนี่ยสีผิวจะสม่ำเสมอทั่วหน้ามากกว่าข้างที่ใช้ mask sheet ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ เป็นคอนเทนต์ที่ทำยากคิดเยอะนะคะ แล้วก็ใช้เวลา take time ในการทดลองพอสมควรนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ส่วนใครที่มีงบหน่อยอยากจะใช้ UFO ก็ได้นะคะ ส่วนคนที่มีงบน้อยเนี่ยไปซื้อเจ้าตัวมินิเอาก็ได้ค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่มีงบเลยนะคะ ก็ใช้ mask sheet ไปก่อนแล้วกันค่ะ ก็ดีกว่าไม่ได้มาร์กหน้าเลยนะคะณฐาหวังว่าคลิปในวันนี้จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขแล้วก็สนุกกับคลิปของณฐานะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับบางคนที่เข้ามาหาข้อมูลด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ณฐาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อ้อ เดี๋ยวค่ะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปค่ะ วันนี้ไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย